สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับช่อง THANA DIY แล้วครับ วันนี้มีเพื่อนๆขอมานะครับ ให้รีวิวชุดขับหน่อยครับครับผมวันนี้จะรีวิวชุดขับชุดนี้ให้ดูนะครับ ครับเป็น power ตัวแรกเลยครับ วันนี้จะรีวิวแบบละเอียดนะครับผม อ่า power ตัวแรกครับเป็น เค ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ไม่รู้ ห้าพัน วัตต์ปลอมหรือ ห้าพัน วัตต์แท้นะครับ เป็น สอง ตัวนะครับ ขับแท่นละสองดอกนะครับ ตัวนี้ ต่อแบบสเตอริโอ ซ้ายขวานะครับ ตัวที่สองเป็น power ของตูมตามนะครับ อ่า channel หนึ่ง สองเป็นขับ mid low นะครับสองดอก สาม สี่นะครับ เป็นเสียงกลางสี่ดอกนะครับ channel ละสองดอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปล่อยเป็น full range ไปเลยครับทุกความถี่เรามี cross ดิจิตอลตัดนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนเป็น power class เอ บี นะครับ เรามาใช้ class เอ บี แล้ว ทีแรกใช้ class D นะครับ เป็นเสียงหางเสียงแหลมไม่ค่อยได้นะครับ อ่า แล้วก็เราจะต่ออยู่ในโหมด bridge นะครับ ตัวนี้ พอต่อโหมด bridge แล้วเสียงก็ออกดีนะครับ ปกติมันใช้แน่นแค่ละหกสิบบาทเองครับ ตัวนี้ซื้อมาแค่หกร้อยกว่าบาทก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เราต่อที่โหมด bridge จะออก channel ละร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ต่อเป็นโหมด bridge ได้อ่า ช่องละ สองดอกนะครับ ตัวนี้ ครับสำหรับ ต่อไปนะครับ เป็นพัดลมนะครับ พัดลมเรามีสี่ตัวนะครับ power สี่แท่นพัดลมสี่ตัวเลย ผมเคย เปิดนะครับ ไปเปิดเล่นกับพี่นี่ครับร้องคาราโอเกะ เปิดจากห้าโมงเย็นจนถึงเจ็ดโมงเช้าครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ไม่ตัดนะครับ เปิดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้างหลังก่อนนะครับ
Terminal
ทีแรก ผมทำแรกๆนะครับ ผมใช้
Terminal
แค่เบอร์ หก เอ็ม เบอร์นี้ หก เอ็ม จะรับไฟได้แค่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ แอมป์นี่ครับ ทีนี้พอแห่ไปมันร้อนครับ มันร้อนทำให้ สายข้างในร้อนหางปลาร้อน ให้ลามไปถึงสายแล้วสายก็เป็นไหม้นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนนะครับ ได้ประสบการณ์มา เปลี่ยนเอาเบอร์สิบเลยครับ ตัวนี้สามารถรับได้ถึงสามร้อยแอมป์ตัวใหญ่มากเทียบกับเบอร์ นี้เบอร์หก หก เอ็ม อันนี้ สิบ เอ็ม ใหญ่มากครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับต่อเข้า mix เฉยๆครับ mix กับ cross ตัวนี้เป็นปล่อยกระแสไฟไปเลี้ยง ใช้ไฟเบอร์ สองคูณสองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เอาไว้ต่อกับ switching นะครับ switching สองตัว ต่อตรงนี้ นะครับ switching สองตัวบวกสองลบสองนี้นะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้รับไฟได้สามร้อยแอมป์นะครับ แล้วก็ข้างในครับ ข้างในทีแรกเราก็ใช้เป็น terminal นะครับ เป็นหัวแยก แล้วทีนี้อ่ามันร้อนนะครับ มันเกิดความร้อนไฟมันไปไม่ทันนะครับ เวลาเราอัดหนักๆเลย เลยแก้ปัญหาเลยครับ เป็นแบบว่าต่อออกจากขั้วโดยตรงเลย ออกขั้วโดยตรงอ่าเบสสองตัวก็ต่อออกจากขั้วเบสเลยลบ ไปลบบวกไปบวกนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยครับ power ครับแบบนี้จะทำให้ไฟวิ่งได้สะดวกครับไม่ร้อนครับตัวนี้เปิดดูแล้วครับทั้งวันไม่ร้อนครับอัดแรงก็ไม่ร้อน ทีนี้ไปตกหนักอยู่ที่ switching ครับถ้า switching ผลิตไฟทันก็ อัดหนักได้นะครับตัวนี้คือจบแล้วครับใช้สายไฟเบอร์สิบหกนะครับตัวนี้ ว่าจะใช้เบอร์ใหญ่กว่านี้แต่ว่าล้าง power ใส่ได้แค่เท่านี้นะครับ ครับ power ตัวนี้ใส่สายไฟอ่าพอดีกับสายอยู่ที่เบอร์สิบหกนะครับ ส่วนการต่อ speakon ด้านหลังครับผมจะต่อให้ทั้ง ปกติมันจะต่อได้สองสายใช่ไหมครับหนึ่งบวกกับหนึ่งลบ แล้วทีนี้ผมทำให้มันเพิ่มประสิทธิภาพขึ้น หนึ่งบวกกับสองบวกต่อใส่กัน หนึ่งลบกับสองลบต่อใส่กันนะครับตัวนี้ แล้วเราก็มาแปลงที่หัวด้วยครับ ตัวนี้ หนึ่งลบ ต่อกับสองลบใส่ด้วยกัน หนึ่งบวกต่อกับสองบวกตรงนี้ลดสายไฟเปื่อยนะครับคือผมมีประสบการณ์ทำมา สามสี่ ปีแล้ว พอเวลาเราไปเล่นหนักๆแบบนี้ถ้าเราต่อแค่หนึ่งลบกับสองลบเออหนึ่งลบกับหนึ่งบวกนี้ทำให้ อ่ามันร้อนครับมันรับกระแสไฟเยอะเครื่องเสียงรถยนต์นี้มันรับกระแสไฟเยอะเพราะว่าอ่าลงที่โอห์มต่ำนะครับเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้มันรับช่วยกันทั้งทั้งสองสายทั้งสองขั้วนะครับปกติมันจะมีขั้วหนึ่งบวกกับหนึ่งลบนะครับ วิธีการต่อครับ นี่ครับ หนึ่งลบกับสองลบใส่กันหนึ่งบวกกับสองบวกใส่กันแล้วเราก็มาทำข้างหลังด้วยข้างหลังก็ หนึ่งบวกกับสองบวกใส่กันหนึ่งลบกับสองลบใส่กันมันจะรับไฟได้สี่ขั้วข้างในข้างในนี้จะมีสี่ขั้วครับ ครับมีบวกสองแล้วก็มีลบสองให้มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพปกติเราใช้แค่ครึ่งเดียวของมันครึ่งประสิทธิภาพของมันคือ หนึ่งบวกกับหนึ่งลบแค่นั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเราก็ใช้ speakon อย่างดีต้องเป็น speakon อ่ะ อย่างดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้แนะนำให้ ต่อได้เฉพาะกลางแหลมนะครับ กลางแหลมนี้จะดี แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ทั้งหมดยิ่งดีอันนี้เราก็ทำตามงบถ้าเป็นเบียดแนะนำให้ใช้ดีๆนะครับส่วนหัว speakon ก็เหมือนกัน เราก็แนะนำให้ใช้ดีๆไปเลย นี่ครับมันจะได้แน่นเวลาเสียบ เวลาเสียบเข้าแบบนี้ครับ นี่ครับแน่นมาก ตัวนี้หลวมๆเองครับนี่ หลวมๆนี่ตัวนี้จะแน่นมากนี่ครับ ตัวนี้ขนาดล็อกแล้วนะครับเนี่ยยังขยับได้มันนานแล้วนะครับ นี่แบบนี้ครับแต่ว่าตัวนี้แน่น ครับแนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับอ่าตัวนี้เป็น หก เอ็ม เอาไว้ต่อไฟเฉยๆนะครับตัวนี้ ครับสำหรับใครที่พบปัญหาว่า อัด หนักๆแล้ว เสียงไม่มาแบบนี้ นอกจากเราจะเช็คอุปกรณ์ของเราแล้วเช็ค power เช็คสาย คือปกติหมด เราก็ไปดูที่ speakon ด้วยนะครับ ผมเคย ใส่ speakon ตัวถูกๆตัวละสิบบาทนะครับ แบบนี้ครับ ตัวละสิบบาท นี่เสียงกลางผมเคยใช้ ตัวละสิบบาท กับหัวกากาศ หัวธรรมดาผมเอาทิ้งหมดแล้ว ครับกับหัวธรรมดา อันนี้หัวละ หกสิบบาทสามสิบถึงหกสิบแล้ว แต่ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ เวลาเสียบมันหลวมครับ มันไม่แน่น ครับทำให้ ไฟไปเลี้ยงแบบเฉียดๆนิดเดียวแล้วทำให้ขั้วร้อนด้วยครับ ตัวนี้แล้วผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเสียงกลาง นี่ครับ ต้องใช้แบบดีๆเหมือนเสียงเบสเลยครับขั้วจะได้แน่น หัว speakon ก็ต้องเลือกดีๆนะครับ อ่ายี่สิบบาทไม่เอาครับ ไม่ ใช้งานไม่นาน พอผมเปลี่ยนแล้วเร่งติดมือมาครับ แค่เร่งเร่งนิดเดียวก็ติดมือแล้ว ก็ถึงระดับที่เราฟังแล้ว ปกติต้องได้เร่งเยอะถึงจะออก speakon ก็มีผลเหมือนกันครับ บางทีเราเช็คอุปกรณ์เราทั้งหมดแล้วทำไมเสียง มันยังดันไม่ออก มาลองเช็ค speakon ดูนะครับผม แต่ว่าเสียงแหลมก็ว่าจะเปลี่ยนลองงบอยู่นะครับ ทำตามงบทางข้างนี้เป็นเสียงกลางนะผมใส่เหมือนกันหมดเลยนะครับ เสียงกลาง ครับแต่เป็น speakon นะเราก็ใช้แบบดีๆไปเลยนะครับสำหรับเสียงที่ออกมาได้ เต็มที่นะครับ อีกอย่างนะครับ อีกอย่างคือ นี่ครับ หัวแจ็คนะครับ เสียบเข้าสาย สัญญาณนะครับ หนึ่งสองจะเป็นสายเบสซ้ายขวานี่ครับ จะมาตัวนี้ สองสายนี้ จะมาตัวนี้ ซ้ายขวาตัวนี้ เอาพุท ออกมาที่ input power ตัวที่สองครับ สำหรับอันนี้เป็น mid low mid low เราจะเล่นเป็น mono ว่าเราไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ ถ้ามีลำโพงซ้ายขวาก็แยก ซ้ายขวาได้ แต่ว่าเราต้องเพิ่ม ช่องสัญญาณขึ้นอีก แต่ว่าอันนี้เราทำเป็น mono นะครับ mid low คือแดงอย่างเดียว แดง แล้วก็มาแยกออกเป็นสองหัวนะครับ เป็นหัวนี้สองหัว mid low แล้วก็ต่อไปคือกลาง กลางเป็นดำ กลางนะครับ เราก็แยกมาออกเป็นสองหัวตัวนี้ นะครับ หัวหนึ่งแยกเป็นสอง ครับผม อ่า mid high แดง แล้วก็มาเป็น mid high แดงตัวนี้สองตัวครับ แล้วก็ high ดำหนึ่งตัวแล้วก็ไม่แยกเป็นสองหัว นี่ครับแล้วก็จะใช้การเชื่อมนะครับข้างใน แยกกันดีๆ แบบนี้ก็จะดีกว่าเราใช้ตัวแปลงที่เป็นแยกหัวนะครับ มันจะได้มาเต็มแล้วก็ไม่มีว่าข้อเลื่อนหลุดอะไรนะครับ เวลาใช้เป็นนานๆ แต่ว่าเวลาเชื่อมเราก็ดูสายของเราด้วยครับ บางทีเชื่อมแล้วมันก็ ขึ้นเกลือได้ ถ้าเราใส่ น้ำมันเยอะแบบนี้มันก็สามารถขึ้นเกลือได้ ใส่เล็กๆน้อยๆก็พอ ให้มันติดแค่นั้นนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะสายขึ้นเกลือแน่นอน ปกติ ถ้าเชื่อมเป็น ขนาดใช้ดีก็ยังขึ้นครับ ถ้าเราเชื่อมนี้ ครับผม ถ้าให้ดีคือใส่น้อยๆเชื่อมพอติดก็พอ แล้วก็ไม่ให้หลุดนะครับผม สำหรับ ระบบเปิดปิดนะครับ ระบบรีโมทเราก็ใช้ตัวนี้ควบคุมเลย เราใช้สายไฟเบอร์ สองจุดห้า สองเส้น ปล่อยกระแสเข้ามาจาก terminal ด้านหลังนะครับ สองเส้น เบอร์ สองจุดห้า สองเส้นขึ้นมาที่ สวิตช์เราก็เปิดสวิตช์ที่จริงอะสวิตช์ตัวนี้ถ้าเราใช้ที่เป็นสวิตช์เครื่องบิน สามสิบ แอมป์ตัวนั้นจะดีมากจะส่งกระแสไฟดีกว่า ตัวนี้ได้แค่ สิบห้า แอมป์นะครับ แต่ว่าการเปิดปิดมันได้มันไม่ได้ใช้พลังงานเยอะครับ มันใช้แค่แค่ว่ามีกระแสไฟเข้าไป มันก็ทำให้ power ทำงานแล้ว แต่ว่าเวลากระชากแรงๆ เวลาเราอัดเบสแรงๆ ไฟจะกระชาก ถ้าเราใช้เบอร์เล็กมาแบบนี้ มันจะกระชากไฟจะมาไม่ทันจะทำให้ power วูบได้ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ power ตัดคือ ตัวรีโมทส่งกระแสไฟมาหา power ได้ไม่เต็มนะครับ มันจะวูบได้ครับ ที่วิธีแก้ไขคือเอาสายใหญ่ๆครับ เอาสายเอาประมาณเบอร์หกเบอร์แปดไม่ใหญ่ก็ได้ หรือ สองจุดห้า สองเส้นก็ได้ ขึ้นมาหาสวิตช์แล้วก็ใช้สวิตช์เครื่องบิน สามสิบแอมป์ก็ได้ จะดีกว่าอันนี้อีกครับ ไฟจะได้วิ่งสะดวกเวลาอัดแรงๆไฟวูบเนี่ย ถึงจะวูบแต่ว่าไฟก็สามารถส่งไปหารีโมทเราได้ด้วยดีนะครับ ครับสำหรับ วันนี้นะครับ ขอ การเสนอ เท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ